สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมไม้ มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้ ตลาดต้นไม้ก็ ยัง รุ่งเรืองดีนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาเรียกว่าเศรษฐีก้านทองนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ เรียกทรัพย์ เรียกโชค เมตตามหานิยมนะคะ สมัยโบราณ เขาจะใช้หัวเง่านะคะ นี่ค่ะ ใช้หัวเง่าเขาแบบนี้นะคะ ตากให้แห้งแล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางไกล ไปไหนมาไหนนะคะ เพื่อ การ เมตตามหานิยมในการค้าขาย กับ ผู้ที่ มีอาชีพทางค้าขายแล้วก็เดินเรือหรือว่าการค้าขาย กับคนต่างถิ่นต่างที่นะคะ เศรษฐีก้านทอง เป็นไม้โบราณที่สวย ก้านของเขาจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเศรษฐีก้านทอง อันนี้ก็มีลูกค้าได้สั่งจองกับบ้านไร่วังพยอมไว้ บ้างแล้วนะคะ ก็จะส่งให้วันจันทร์นี้นะคะ ก็ถ้าชามติดแล้วก็สมบูรณ์ดีบ้านไร่วังพยอมก็จะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆหรือผู้ที่สนใจ อยากหา เอาไปดูแลเอาไปรับเลี้ยงก็ได้นะคะ นี่คือเศรษฐีก้านทองเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่เป็นไม้โบราณเก่าแก่มานานนะคะ เมื่อ ประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ จะนิยมกันมากราคาจะพุ่งกระฉูดไปถึงต้นละประมาณ ถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเป็นพุ่มใหญ่แล้วก็ มีหน่อขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็มีดอกแบบนี้นะคะก็ประมาณ สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาทนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ลดหลั่นลงมา แต่ก็ยังมีผู้ที่นิยมนะคะส่วนมากจะเป็นร้านค้า ที่เกิดขึ้นใหม่หรือว่าผู้ที่ปลูกบ้านใหม่จะนิยมปลูกตั้งไว้หน้าอาคารบ้านเรือนหรือว่าหน้าร้านค้านะคะเพื่อเป็นการเรียกโชคเรียกทรัพย์ ความเมตตามหานิยมของคนที่ ผ่านมาผ่านไปก็จะแวะเข้ามาในร้านนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาดูเศรษฐีก้านทอง ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สวยงามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ